อ่ะโอเคครับ เรามาดูข้อสอบเกี่ยวกับ การ อนุรักษ์พลังงานอีกสักข้อหนึ่งนะครับเนาะข้อนี้ก็บอกว่า เมื่อมัดมวลหนึ่งกิโลกรัมนะครับ มวลก็คือ m นะครับ เข้ากับเชือกซึ่งยาว ห้า เมตร แล้วก็ดึงทำมุมสามสิบองศากับแนวดิ่งอ่ะชักจะมี detail เยอะแล้วนะครับ เราวาดรูปเลยแล้วกันนะครับครูให้เชือกมัดติดกับเพดานแล้วกันนักเรียนเนาะ นะครับมาตรงนี้ปุ๊บนะครับเนาะอันนี้กะว่านี่สักห้าเมตรแล้วกันเนาะ อันนี้คือแนวดิ่งนะครับสามสิบเจ็ดองศาก็น่าจะประมาณนี้เราก็กะเอานะครับคร่าวๆไปซีเรียสนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับไม่กลมวาดกลมๆที่ไม่ต้องกลมก็ได้นะครับ โอเคนะครับเนาะ โดยที่ยังไงนะครับนักเรียน เทียบกับแนวดิ่งเส้นไอ้เจ้าเส้นสีเขียวคือเส้นสมมุตินะนะครับตำแหน่งแรกเนี่ยมันทำมุมกับแนวดิ่งนะครับแนวดิ่งคือแกน y นะสามสิบเจ็ดองศา อ่านะครับนอกจากนั้นปั๊บโจทย์ว่าไงต่อครับ ดึงขึ้นไปนะดึงขึ้นไปนะครับตำแหน่งที่ดึงขึ้นไปก็เป็นตำแหน่ง reference ที่หนึ่งนะครับตำแหน่งอ้างอิงที่หนึ่ง มาร์กไว้ตำแหน่งที่หนึ่ง จะเขียนตำแหน่งอ้างอิงที่หนึ่งด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยอาจเจอเลยนะครับพอปล่อยปั๊บก็หมายความว่า วี หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับลงมาอย่างอิสระหมายความว่าไม่ได้คิดแรงต้านจากอากาศนะครับเนาะจงหาความเร็วณจุดต่ำสุดก็หมายความว่าลูกตุ้มนี้นะครับเนาะ เอาโค้งเฉยเลยนะครับลูกตุ้มนี้เนี่ยเมื่อจริงๆจากที่เคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่ลงมาเร็วขึ้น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 แล้วก็จะเร็วที่สุด ตอนที่ผ่านด้านล่าง จริงๆแล้วลูกตุ้มนี้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆและถ้าเกิดเป็นไปตามทฤษฎี Simple Harmonic นะครับเดี๋ยวเรียนใน เรียนเมื่อไหร่อะ สักพักนะครับเนาะมันก็จะไปทางซ้ายสามสิบเจ็ดองศาถ้าเป็นการแกว่งแบบอิสระนะครับมันก็สมดุลป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับมันไม่หยุดก็จริงแต่เราจะขอสนใจในขณะที่มันกำลังผ่านจุดต่ำสุดนี่นะครับว่ามันจะมีความเร็วที่จุดต่ำสุดนี่นะครับ เป็นเท่าใด นะครับจุดต่ำสุดเป็นจุดที่สองที่โจทย์สนใจและมีคำถามด้วยเนาะเราก็เรียกว่าจุดที่สองนะครับความเร็วไม่เป็นศูนย์แน่นอนนะครับ ความโน้มถ่วงจะทำให้มันเร็วขึ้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 นเร็วที่สุดตรงกลางตรงนี้ครูเรียกตรงนี้ว่า วี สอง เป็นคำถามในวันนี้ นะครับโอเคนะครับเมื่อเราเจอนะครับ ข้อสอบที่วัตถุมีการเปลี่ยนตำแหน่งจากหนึ่งไปสองนะครับเราก็จะใช้กฎที่เรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน นะครับแน่นอน solution นะครับเรามาหา solution กันกัน นะมีใจความว่าพลังงานกลณจุดที่หนึ่งมีขนาดเท่าใดนะครับ บวกลบกับงานจากแรงภายนอกแล้วจะมีค่าเท่ากับพลังงานกลณจุดที่สอง นะครับเราสามารถเขียน อี หนึ่ง อี สอง ได้เลยนะเพราะ อี หนึ่ง อี สอง ก็มีความหมายที่สมบูรณ์อยู่แล้วว่าเป็นพลังงานกลหรือพลังงานรวมณจุดนั้นๆไม่ต้องเขียนซิกมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ นะครับเรามาพิจารณาพจน์แรกก่อนก็คือพจน์งานของแรงภายนอกก็จะเห็นว่าไม่มีนะครับการแกว่งจากจุดหนึ่งมาสองไม่มีแรงต้านจากอากาศแรงเสียดทานไม่มีอยู่แล้วดังนั้นข้อนี้ งานจากแรงภายนอกก็ตัดทิ้งใช่ไหมครับแล้ว อี หนึ่ง อี สอง นี่นะครับหมายถึงพลังงานกล ทั้งสองจุดนี่นะครับ มันคืออะไรก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีความน่าจะเป็นที่จะเป็นได้ สามแบบนะครับหนึ่งก็คือเลยครับเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง m v กำลังสองคือเป็นพลังงานจลน์ใช่ไหมครับเนาะ สองก็คือเป็นอะไรครับนักเรียน m g h มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมครับเนาะหรือสามนะครับก็อาจจะเป็นในรูปของเศษหนึ่งส่วนสอง k x กำลังสองพลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริงวันนี้เนี่ยเราสามารถกากบาทพลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริงทิ้งได้เลยเพราะว่าไม่มีสปริงมาเกี่ยวข้องกับข้อนี้ นะครับแล้วทำไมครูจะต้องใช้ วี เอช เอ็กซ์ เป็นสีชมพูเหตุผลก็คือมันคือตัวแปรที่จะบอกว่า นะครับมันมีพลังงานเหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีความเร็วก็จะมีพลังงานจลน์ มีความสูงก็จะมีอะไรครับนักเรียน พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับแต่ความสูงตรงนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นความสูง จากจุด อ้างอิง ต่ำสุด นะครับนั้นจุดอ้างอิงเนี่ยนะครับจะมีทั้งจุดอ้างอิงต่ำสุดวันนี้คือจุดสองเนาะแล้วก็จุดอ้างอิงสูงสุดนะครับเราไม่ได้มีตำแหน่งอ้างอิงตำแหน่งเดียวเสมอไปนะเราต้องมีตำแหน่งอ้างอิงสองจุดแต่เราไม่ต้องเขียนคำว่าตำแหน่งอ้างอิงก็ได้เนาะเสียเวลานะเราก็เขียนเลยว่าจุดหนึ่งจุดสองเป็นที่รู้กันนะครับถ้าเรา เนาะไปยึดยึดติดกับระเบียบอะไรมากเกินไปเราจะ ไม่ทันทำมาหากินนะไปสู้เขาไม่ได้นะครับโอเค ไปเลยไปเลยนะครับ อี หนึ่ง นะครับ อี หนึ่ง พลังงานจุดที่หนึ่งมีอะไรบ้าง ก็ดูสิครับว่ามีความเร็วไหมไม่มีเพราะมันถูกปล่อยมาใช่ไหมครับมันถูกปล่อยมาก็ไม่มี มีความสูงไหมครับมีนะครับเพราะอะไรครับตามนิยามของ ความสูงนะครับเนาะในเรื่องกฎลัพธ์พลังงานนี่นะครับเรานิยามว่าความสูงนะครับหมายถึงระยะที่ เราวัดในแนวดิ่ง นะครับจากจุดอ้างอิงต่ำสุด ขึ้นไปหาจุดอ้างอิงสูงสุดในแนวดิ่งซึ่งวันนี้เนี่ยความสูงก็หมายถึงเส้นสีดำเส้นนี้ นะครับนี่คือความสูงนะ ความสูงต้องวัดจากล่างขึ้นบน วันนี้ก็คือวัดจากตำแหน่งที่สองด้านล่างนี่เนาะ ไปตำแหน่งที่หนึ่งด้านบนนะครับ นี่คือ h เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนาะแต่รู้ว่าถ้าเชือกมันยาวห้าเมตรนะครับมันต้องน้อยกว่าห้าแน่ๆนะครับเนาะ โอเคนะครับถึงไหนละ อ่ะโอเคนะครับสรุปแล้วนะครับเนาะอ่าจุดที่หนึ่งข้างบนนะครับไม่มีพลังงานจลน์เนาะเพราะว่าถูกปล่อยลงมาแต่มีความสูงเห็นไหมครับ ความสูงเป็นของด้านบนจุดที่หนึ่งดังนั้นจุดที่หนึ่งก็จะมีพลังงานจลน์ตามสมการ m g h หรือไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจุดที่สองข้างล่างนะครับมาดูว่ามีจลน์หรือศักย์ก็ครับพี่นานะครับ มันก็จะเริ่มมีการ เปลี่ยนแปลงความเร็วในขณะที่นะครับนักเรียน มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นที่สุดณตำแหน่งที่สองมีความเร็วแน่นอนดังนั้นจุดข้างล่างก็จะมีพลังงานจลน์ตามสมการหนึ่ง สอง m v สองยกกำลังสอง ข้างหน้าต้องเป็น เอช หนึ่ง นะครับเนาะ แล้วมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงไหมคำตอบคือไม่มีนะครับ ตามหลัก กฎรับพลังงานเราจะยึดถือเป็นสากลว่านะครับจุดอ้างอิงต่ำสุดคือจุดที่สองเนี่ยเนาะ ไม่มีความสูง เอช สอง เป็นศูนย์ นะครับโอเคนะครับสมการเหลือแค่นี้เองมีอะไรที่เหมือนกันทั้งสองฝั่งคำตอบคือ m นะครับมวลก็แสดงว่าข้อสอบของนี้จริงๆแล้วไม่ต้องบอกมวลหนึ่งกิโลกรัมก็ได้เพราะบอกมาก็ตัดอยู่ดีนะครับ เราจะหา v ข้างล่างก็จะทำสมการก่อนนะครับครูย้ายสองที่มันคูณหารฝั่งซ้ายไปคูณ อ่ะมันฝั่งขวาสิเนาะหารฝั่งขวาไปคูณฝั่งซ้ายก็จะเป็น สองนะครับคูณด้วย จี เอช และทีนี้ฝั่งขวามือเนี่ยครูเปลี่ยนจาก วี สอง กำลังสองให้เป็น วี สอง เฉยๆ นะครับนั่นก็หมายความว่ามันเกิดจากการที่เราใส่ square root เข้าไปนั่นเองนะครับเนาะ โอเคนะใส่ root ไปสองฝั่งนั่นเองนะครับแต่เราทำแบบนี้ก็ถือว่า make sense นะครับ โอเคก็จะเกิดปัญหาอันใหญ่หลวงก็คือว่าเอาแล้ว h ตรงเนี้ยมันหายังไง นะครับรู้แค่ว่าทั้งหมดเนี่ยเนาะความยาวเชือกทั้งหมดเนี่ยนักเรียนนะครับ ตั้งแต่จุดมัดมาถึงจุดเนี้ยจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับมันสุดความยาวเชือกรู้แค่ว่ามันเป็นห้าเมตร นะครับส่วน h เนี่ยนะครับก็คือความยาวช่วงนี้ ใช่ไหมครับ อ่าหมายความว่าไงครับนักเรียนถ้าครูหาได้ว่าส่วนเนี้ยส่วนที่ครูไฮไลท์สีเขียวเนี่ยจึ๊ก มันยาวกี่เมตร ทำไหมครับนักเรียน ครูก็เอาส่วนสีเขียวนี้ไปหักหรือไปลบออกจากห้าเมตร ครูก็จะได้ h ที่เป็นแกปหรือส่วนต่างตรงนี้ ใช่หรือไม่ใช่แล้วนะครับเนาะ ดังนั้นข้อสอบข้อนี้เราจะต้องใช้ Basic Math ที่ว่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วเรารู้มุมหนึ่งมุม ที่ไม่ใช่มุมฉากมุมนี้นะ มุมบนมุมล่างก็ได้ นะครับ และรู้ความยาวของนะครับเส้นตรงในสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเส้นไหนก็ได้ เราจะรู้อีกสองเส้นที่เหลือ วันนี้เรารู้เส้นนี้ลูก มันคือความยาวเชือกห้าเมตร ครูขอเรียกมันว่า L แล้วกัน L เท่ากับห้าเมตร เราจะใช้วิธีการแตกเวกเตอร์ เราจินตนาการว่า L นี่เป็นเวกเตอร์ L ความยาวแล้วกันเนาะ เราจะแตก L เป็นสองตัวนะครับ ยังไงครับ L ตัวแรกมันจะอยู่ในลักษณะที่ อยู่ในแกน x ใช่ไหมครับ อีกตัวก็จะอยู่ในแกน y ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าขอใช้สีชมพูแล้วกัน ปึ๊บ อ่า นะครับ ไอ้เจ้าสีชมพูเนี่ย มันคือ L ที่ชิดกับมุม เรียกว่า L เลยครับนักเรียน คอสหรือไซน์ คอส สามสิบเจ็ด ในขณะที่ตัวข้างบนเนี่ยสีดำก็คือ L sin สามสิบเจ็ด ครูจะไม่สนใจ L sin เลยเพราะว่า อะไรครับ ครูกำลังจะหาความสูงเส้นสีชมพูเส้นนี้ ซึ่งมันคือ L cos สามสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ครูจะไปลบออกจากห้า ใช่ไหมครับ นะ เอาห้า ลบออกแค่นี้ ผลต่างที่ได้ก็จะเป็น h ที่เราต้องการนั่นเอง นะครับ เรามาหา L cos สามสิบเจ็ด กันเถอะนะครับ เวลาอะไรที่มันเป็นยิบย่อยเราสามารถหาจากรูปเลยเนาะ L คือห้านะครับ L คือห้า นี่ก็ห้า นี่ก็ห้านะ โอเค L คือห้า สามสิบเจ็ด มีคอสเป็นเศษสี่ส่วนห้า อันแน่นะครับ ตัดห้า ตัดห้า ได้แล้วนะครับเนาะ รู้ว่าเส้นนี้ห้า เอ้ย ไม่ใช่ห้าดิ สี่นะครับเนาะ สี่เมตร ตรงนี้สี่เมตรนะครับ ทั้งหมดห้าเมตร ส่วนสีเขียวนี่เอาไปสี่เมตร h กี่เมตร ก็ต้องตอบได้แล้วเนาะ หนึ่งเมตร ใช่ไหมครับ จบแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับ คำตอบสุดท้ายเราจะได้ วี สอง เท่ากับ square root เลยครับ สอง จี วันนี้ให้ g เป็นม สี่ g เป็นสิบก่อนแล้วกันนะ สอง จี ก็ยี่สิบ และ h เพิ่งหาได้คือ หนึ่ง คำตอบข้อนี้ก็คือ root ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องพยายามทำให้ได้ที่สุดนะครับ เราพยายามเขียน ยี่สิบ ในรูปของตัวเลขที่มันคูณกันแล้วพอจะถอดได้ ยี่สิบ เกิดจากอะไรบ้างครับนักเรียน สี่คูณห้า สิบคูณสองนี่ไม่ควรเพราะว่ารูทสิบก็ถอดไม่ได้ ใช่ไหม สองถอดไม่ได้นั้นครูทำเป็น สี่คูณห้า เพราะว่าสี่ถอดรูทได้เป็น สอง ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือ สอง รูทห้า เมตรต่อวินาทีนะครับเนาะ ซึ่งถ้าเกิดจะคิดตอบเป็นตัวเลขเนี่ย เราก็จะต้องรู้ว่า รูทห้าเท่าไหร่ ก็สองกว่าๆโจทย์ต้องกำหนดมาให้นะครับ อย่าไปคิดเอง ไปคิดเองเออเองนะครับ ข้อสอบมาตรฐานเขาต้องบอกมาให้เลยว่า ข้อสอบฉบับนี้นะครับกำหนดรูทห้าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค บ๊ายบาย